โอ้
ลูก ถามว่าเขาตาย
อืมอันนี้อันนี้หนูมีหนูอยู่หนูมี
ครับมีหนู
หมี
เดี๋ยวผมจะให้ดูมันมันกำลังออกลูกออกเต้าอะไร
อ๋อ
มันกำลังแผ่ออกลูกออกมา
คือคือกำลังออกลูก
ครับมันออกลูกแล้วออกหลายวันแล้ว
ครับ โอ้ยเฮ้ยอ๋ออ๋อนี่ที่เลี้ยงหนูเนี่ยคือหนูนาใช่ไหม
ครับเดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวผมไปใช้ ครับนี่หนูนา
อันนี้หนูนา
ครับบางครั้งก็
โอ้
ลูกมัน
อ๋อนั่นตอนออกลูกเนี่ย
นั่นเลยลูกมันหายไป
โอ้ลูกหลายตัวเลย
นั่นเลย
นะครับ
นั่นเลยลูก
แล้วอาหารเขากินอะไรครับนู่นนู่นเข้าเข้าไปนู่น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 ตัวใหญ่เนี่ย
นั่นเลยมันจะเข้ามานี่มันมีอยู่ได้สองถัง
อ๋อมันอยู่อยู่จะอยู่ได้สองถัง
ให้อยู่สองถัง ที่นี่ไอ้สองถังนี่มันมันจะมีตัวผู้ตัวเมีย
จะวางถังคู่
เวลาตัวเมียออกลูกแล้วมันจะมันจะหลบก็ตัวผู้ให้ตัวผู้มาอยู่ถังเดียวมันจะเลี้ยงลูกอยู่ถังหนึ่ง
อ๋อ คือ
มันจะไม่
เวลาทับกันแล้ว
อันใดมันไม่ให้
ตัวผู้ตัวผู้มันจะมาอยู่อีกถังหนึ่ง
อันใดมันจะไม่รบกวน
มันจะไม่รบกวนเลยแล้วมันจะรู้ได้ไงหรือมันบอกกันได้หรือมัน
ลูก อันใด มันบอกกันได้แหละ
สัญชาตญาณมันจะบอกกันเลยว่า
อันใดอันใด
ทับแล้วมันก็จะมันจะไปอยู่ข้างนอกเลย
มัน ตัวเมียมันจะหวงลูกอยู่แล้ว
ไอ้ไอ้ตัวใหญ่ๆเนี่ยนะคือตัวเมียตัวผู้เนี่ย
ตัวเมียนี่ตัวเมีย
ตัวเมียตัวใหญ่เนี่ยนะ
อันใด
โอ้โหตัวใหญ่มากเลย
ตัวผู้มันจะใหญ่กว่านี้เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาตัวผู้ใหญ่กว่านี้
ครับเดี๋ยวผมให้
โอ้ โอ้เห็นแต่หาง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
กำลังใกล้จะออกลูกแล้วก็มีกัน
ตัวตัวไหนตัวเมีย
นี่ตัวนอกเลยตัวเมีย
อืม ตัวนอกตัวเมียตัวไหนตัวผู้
โอ้ตัวนอกตัวไหนตัวเมียดม
มันใหญ่มากเลยเนาะ
นั่นเดี๋ยวมันท้องด้วย
อ๋อท้องเลยกำลังออกลูกเลย
นั่นเลย
โอ้ อันนี้ถ้าขายไปทำพันต่อในคู่ละห้าร้อย
ครับ
โอ้โห
แต่ว่าผมแต่ผมซื้อเข้ามานี่ผมซื้อเข้ามาคู่ละพันแต่แต่ช่วงนี้ผมยังไม่ได้ขายเลย
ครับ
แบบว่ามัน มันยังไม่พอที่ผมจะขยายเอา
อ๋อยังไม่อยากขายเพราะไม่พอ
ผม อะไร ผมเอาพันธุ์ใหม่เข้ามาเอาพันธุ์หนูปลูกใหญ่มา
ครับ
ก็ยังกำลังจะออกได้แนวนี่แหละ
ครับ
กำลังขยาย ถ่ายถ่ายหมูเก่าออกใส่หมูใหม่ลงไป
อืม
เปลี่ยนแปลงดู
คือตลาดก็ยังไปได้เรื่อยๆขายได้ตลอด
ตลาด ขายได้ตลอดไม่ต้องถึงตลาดไม่ถึงตลาดสักทีจะเลี้ยงมานี่
เนี่ย
มาวาง ปีที่แล้วมันนี่เข้ามาเอาตั้ง สิบคู่ ยี่สิบคู่ปีเร็วมัน
ครับ
คู่ละห้าร้อยยี่สิบคู่ หมื่น
เห็นเงินหมื่นเลย
มันเด็กนี่
โอ้ ยังไม่นับไอ้ที่เขาซื้อไปทำกินอะไรยังไม่นับ
ไม่หนัก
ครับ
ก็คือทำกินคนละสองโลสามโลคนหนึ่งกิโลห้าโล
ครับ ครับ คู่แข่งเยอะไหมเลี้ยงหนูตอนนี้ ในในในโนนสูงเรา
เชิงเชิง ยาวแหละยาวคันแหละ
ครับ
ไม่รู้เป็นไงเชิงเงียบ
อ๋อคู่แข่งไม่ค่อยมีละแสดงว่าแสดงว่าที่คู่แข่งไม่ค่อยมีเป็นเพราะว่าความใส่ใจอะไรเนี่ยมันต้องดูแลอย่างดีใช่ไหมหรือยังไง
อันไหนอันไหนอาจจะเป็นยังไงก็ได้เชิงเงียบมันเงียบ
อืม
เงียบหน่อยนึง
ครับ
แต่ว่าผมก็ว่ายังมีอยู่แหละ
ก็ยังมีแต่ว่าผู้ใหญ่ก็
แต่ผมก็เลี้ยงไป
ยังขายได้
เลี้ยงขายไม่ได้นี่นี่ ผมแต่เขาสั่งเนี่ยผมจะไม่มีให้เขาทำ
เนี่ย
ไม่พอให้เขา
ไม่พอไม่พอขาย
ครับไม่พอ
โอ้เลี้ยงหนูไม่พอขายเหมือนกันเนาะ
ไม่พอให้
หน่อไม้ก็ไม่พอขายเลี้ยงหนูก็ไม่พอขายโอ้นี่ตัวใหญ่มากเลย
นี่ตัวผู้มัน
อือหือตัวผู้
ตัวเมียมันอยู่นี่
อืม
วิ่งไปวิ่งมา
แล้วอาหารเขากินไงอาหาร
อาหารก็ใส่ในกระปุกนี่ให้กินก็
เขากินอาหารอะไร
กินอาหารหมู
อาหารหมู หัวอาหารเนี่ย
ครับอาหารหมู
แล้วพวกลำขงลำเขากินไหม
กิน
กินเหมือนกัน
อาหารหมูที่นี่ก็
ข้าวโพดผักเพิก
มีข้าวโพดมีปลายเขาไอ้ได้ทั้งนั้นกินทั้งนั้นเลย
อืม
เป็นกล้วยซุปเป็นอะไรผลไม้กินหมด
เนี่ย
อันเด็กกินทุกอย่างกินได้ไหม
ผลไม้ก็ชอบกิน
อันเด็กองอ้อยมงมันหัวมันทั้งบลังกินหมด
กินหมดเลย
อันเด็กเป็นทำไมให้กิน
แสดงว่าเรื่องอาหารเนี่ยเราไม่ไม่ต้องห่วงเลย
เราก็เปลี่ยนเปลี่ยนให้มันไปเรื่อยๆเดี๋ยวที่นี่เราวันนี้เรามีอะไรก็ให้เข้าไป
ครับ
วันน้ำนาเรามีอะไรก็ให้เข้าไปเปลี่ยนไปกินไปออมไปออมมาอย่างนี้
ครับ อืม
แต่อาหารนี่ก็อย่าไปให้ขาด
ครับ
บางทีเป็นพวกหนูน้อยเนี่ยเขาจะต้อง ต้องการความเติบใหญ่เร็วเขาก็จะขุนอาหารครับ
ครับ ครับ
อาหารปลายเขาเป็นข้าวโพดบดบังไอ้บัง
อืม
ผสมกัน
ผสมกัน
อันใด ได้ลำอ่อนผสม อาหารผสมปลายเขา
ครับ
ใหญ่เร็วเลย
อืม
ใหญ่
ถ้าผสมกันใหญ่เร็ว
อันเดี
นี่เบสเซตมีเต็มทุกถังไหมเนี่ยประมาณผมดูแล้วประมาณนักหกสิบเจ็ดสิบถังไหม
ครับห้าสิบถัง
ห้าสิบกว่าถัง มีมีมีหนูอยู่ทุกถังเลย
ครับ
โอ้
นั่นนี่ในแต่ทุนกระท่อมเนี่ยผมก็กำลังทำก็ใส่เรื่อยเอา
โอ้นี่จะทำเพิ่มอันนี้ในนี่มีหนูไหม
เดี๋ยวนี้เอาออกแล้วยังไม่มีหนูใส่เลยครับ
ครับ โอ้หกสิบเจ็ดสิบถังไม่พอ
นี่ยังไงผมก็ทำ นี่มูนี่ก็มีหนู
โอ้นี่ก็มีโอ้นั่นเขาอยู่นั่นเลย
ครับ
แล้วพวกงูพวกอะไรมากวนเขาไหม
นี่นี่ครับ
โอ้
นี่ เขายิง
อืม อืม
ก็ไม่เห็นไม่ค่อยมีงูเลยครับไม่ค่อยมีงูมาโกบมากวนมากแล้ว
อืม
มีเป็นบางครั้ง
อืม อืม เลี้ยงง่ายเนาะ เลี้ยงมากี่ปีแล้วครับเลี้ยงหนูเนี่ย
เลี้ยงมาสามสี่ปีแล้ว
อ๋อสามสี่ปีโอ้ผู้ใหญ่นี่ขยันเนาะหลายอย่างเนาะ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่นะ
ครับ
ตัวนี้ตัวใหญ่
ตัวผู้ไหม
ตัวนี้ตัวเมียเนาะ
ตัวผู้มั้ง
ตัวเมียตัวผู้เราดูยังไงรู้ครับ
มันจะมีต่างกันนะครับต่าง
นี่มีสงสัยเขารู้เนาะ เขาเขาจะทำรังของเขาอยู่ใช่ไหม
ครับเขาจะทำรัง
มันมันหนาแน่นไหมเวลานั้น
ก็จะ ก็จะเตรียมตัวก็จะ
อ้าวหายโอ้ตัวใหญ่เว้ย
ไปจับมันไม่ได้หรอก ก็อาศัย
โอ้ กัดคนเหมือนกัน
กัดอ้วกัดไม่ได้โต๊ะไม่ได้
เหรอ
นั่นเลย
อืม
โอ้ยโรยผมว่าหน้า
อ๋ออ๋อนี่ที่เลี้ยงหนูเนี่ยคือหนูนาใช่ไหม
ครับเดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวผมไปใช้ ครับนี่หนูนา
อันนี้หนูนา
ครับบางครั้งก็ได้เป็นหมื่นสองหมื่นเหมือนกันแหละ
อ๋อหนูนา
เขาเข้ามาซื้อไปทำพันธุ์
ไปขยายพันธุ์เรือไปพัดไปขวาด้วยไง
เขาเอาไปขยายพันธุ์ก็มีเขาเอาไปขัวก็มี
ครับ
นี่เขาก็สั่งหลายเจ้าแหละ
อืม
ที่นี่ก็ปีใหม่นี่
ปีใหม่
จะได้ทำให้กับอันเดียว
จะขายดี พันธุ์อะไรที่หนูที่ขายตอนนี้
พันหนูปุก
หนูปลูกบ้านเราเนี่ยนะ
อะไรหนูปุกใหญ่บ้านเรา
โอ้นี่เห็นองค์องเห็นทอทออย่างเงี้ยมีแต่หนูทั้งหมดเลย
อ่าครับครับ เดี๋ยวผมให้ดูให้ดูสัก
อืม ครับ ค้าขายเป็นคู่ในคู่กี่บาทที่ขาย
คู่ละห้าร้อยครับ
คู่ละห้าร้อย
ครับ
โอ้ คู่ละห้าร้อย อันนี้บ้าน นอนเฝ้าเลย
ครับ
นี่ครับเพียบเลย
นอนเบิ่งนอนเบิ่งเลย
ครับ
ลูกชายก็อยู่นี่ด้วย
อืม